ค่ะ ค่ะ ฉันในฐานะอยู่ในภูมิลำเนาที่จังหวัดสกลนครค่ะ เพื่อให้การสรรหาผู้สมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาความคิดเห็นและให้ความ และให้สมาชิกให้ประกาศคณะกรรมการเลือกตั้งเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคนะคะ ขอ
ขอเสนอท่านอภิวัฒน์ มีชัยเป็นผู้สมัครเขตหนึ่งจังหวัดสกลนครครับ
รองด้วยค่ะ
ยกมือนะให้รับรองยกมือเออเอา
อ๋อ ขอรับรอง โอเคค่ะ มีท่านไหนที่จะเสนอเขตที่สองนะคะ ก็เป็นตัวแทนของเรา เสนอเลยค่ะ อ่ะขอมตินะคะเห็นชอบ
สิวัตเขียนชื่อใส่กระดานหน่อย เขียนชื่อใส่กระดาน
เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ขอเสนอนายกฤษณะพุทธซ้อนนะครับเป็น
เอาตัวนะครับ
ผู้สมัคร
ผู้เสนอเขตสองคือ คุณชัยยาคุณวงศ์นะคะ มีท่าน อ่ะ โอเคค่ะ และต่อไปดิฉันก็จะ
ครับ กับผมนายสนองสินอยู่ครับ ขอเสนอผู้สมัคร เขตสามครับ นายธนงศิลป์วจีสิงห์
ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีดิฉันขอยกมือรับรองด้วยค่ะ การรับรองดิฉันก็ขอให้มีการ มีมติเห็นชอบด้วยนะคะ ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีดิฉันจะขอให้ท่านรับรองด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ดิฉันก็จะขอมติที่ประชุมให้เห็นชอบด้วยนะคะ ตามที่ท่านสมาชิก
สมาชิกพรรคพลังประชารัฐขอเสนอ นายไสมงคลไสลบเป็นผู้สมัครสสสกลนครเขตห้าครับ
นาราชเป็นผู้สมัครสสสกลนคร
มีผู้เสนอนายเชิดชัยสิงห์มหันต์นะคะ เป็นสสจังหวัดสกลนคร เป็นตัวแทนของเขตหกนะ ขอขอรับรองด้วยค่ะ ฐานราชเนาะค่ะ มีท่านไหนเสนออีกไหมคะ ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีดิฉันจะ รายชื่อผู้สมัครสสจังหวัดสกลนครนะคะ เราได้ครบทั้งหมด เอาต้องอ่านรายชื่อร้อยคนด้วยคนข้างๆเนาะดูด้วยกันเหมือนเราเรียนหนังสือนะคะ ค่ะถ้างั้นก็ เป็นมติที่
พรรคพลังประชารัฐทั้งเจ็ดเขตของสกลนครเรียบร้อยแล้วตามรายชื่อที่เพิ่นเสนอที่เข้าลงมติไปแล้วผมบ่ทวนเพราะว่ากรรมการประชุมจบไปแล้วเมื่อนี้ต้องขอบคุณท่านบอกเขาออกนโยบายในราคาหน้าไรละสองพันอะไรจักสองหมื่นเนี่ยเพราะมันได้ใส่ เข้าได้จากการเป็นสส จากการเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แต่ว่าพรรคพลังประชารัฐ ดูนี่มีใครได้บัตรคนจนเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยกมือขึ้นในเบื้องแน่ใครได้ เอาเอามือลงถึงมันสิหน่อยแต่ก็ได้ค่าพริกค่าปลาแดกค่าจะได้เดือนละเจ็ดร้อยยาหน่อยกับพ่อประทังชีวิตเคยซื้อมาห้าสี่ห่อกับไปซื้อเป็น ขอขอบคุณสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่ได้สรรหาผู้สมัครที่มีคุณภาพเพื่อลง ชิงชัยในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคพลังประชารัฐซึ่งพรรคพลังประชารัฐวันนี้นอกจากจะเสนอรายชื่อแบบเขตเลือกตั้งยังมีการเสนอรายชื่อแบบบัญชีรายชื่ออีกจำนวนร้อยท่าน ซึ่งมีท่านประวิตร วงษ์สุวรรณ เป็นบัญชีรายชื่อ ระดับที่หนึ่ง และ จะถูกเสนอชื่อ เป็นผู้สมัคร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่สามสิบกราบเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าในครั้งนี้ผู้สมัครทั้งเจ็ดเขตได้ทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องมานับเป็นเวลา หกเจ็ด เดือนเราทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเราลงไปชี้แจงแสดงเหตุผลให้กับพี่น้องทั่วทั้งจังหวัดทั้งเจ็ดเขตได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์และแนวทางของพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐมีเจตจำนงอันแน่วแน่ในการที่จะแก้ไขปัญหาของประชาชนไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องไม่ว่าจะเป็นปัญหาโครงสร้างพื้นฐานปัญหาสังคมปัญหายาเสพติดซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ปัญหาของประเทศนั้นวันนี้ทางพรรคได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการจะดูแลพี่น้องที่เห็นชัดเจนในวันนี้ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายในการที่จะเพิ่มเงินให้กับพี่น้องเนื่องจากได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากสามร้อย ห้าร้อยและเป็นเจ็ดร้อยส่วนท่านที่ยังไม่ผ่านท่านที่กำลังอุทธรณ์อยู่พรรคพลังประชารัฐกำลังจะหาวิถีทางแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังอุทธรณ์อยู่ซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคพลังประชารัฐเห็นใจพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง